เปิด Pre-order นะครับกับการ์ด promo ใหม่นะ ก็ใบแรกนะครับกับ Blaster Blade Highest Highness นะครับ เป็นการ์ด promo ของ Royal Paladin นะครับ ที่อยู่ อยู่ในภาค V นะแต่บริษัทไม่ให้ใช้ในการแข่งขันนะครับ เนื่องจากความสามารถที่โกงมาก ๆ เลยนะ คือ Soul Blast หก นะครับ ที่การ์ดที่มีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ดจะยิงความเสียหาย หก damage ให้กับคู่แข่งเนะเท่ากับว่าถ้าเกิดใช้ความสามารถนี้ได้ก็แทบจะชนะทันทีเนะภาพพลังอย่างอื่นนี่แทบไม่ต้องดูเลย ขอแค่ลงให้ได้แล้วก็มีเงื่อนไขครบก็ชนะทันทีนะครับ ใบต่อไปนะครับกับต้นแห่งลอเรลซิซิลุสนะครับก็เป็นใบลองลอ Royal Paladin เนอะที่สามารถที่จะหาเกรดสามขึ้นมือได้เนอะ deck ไหนที่เล่น Royal Paladin ก็ควรจะมีติดไว้นะครับ เช่นเดียวกันกับของแพดมินินะครับกับของ Neo Nectar เนอะก็สามารถที่จะหาเกรดสามขึ้นมือได้ ส่วนเกียร์โคนิเคิลนะครับก็อยู่ในชุดที่แล้วก็ออกไปก่อนแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้ก็สามารถที่จะสั่งได้ใน vgcardshop.com กันได้เลยนะ และ Sanctuary Guard Dragon นะครับที่ใคร pre-order กันไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็ให้เลื่อนออกไปเป็นเดือน สิบสอง นะครับ คนที่จ่ายเงินมาแล้วนะหรือว่าสั่ง pre-order กับ VG card shop มานะครับ ก็สามารถที่จะแจ้งในเพจกันได้เลยนะ อันนี้เลื่อนออกไปเป็นเดือน สิบสอง ทั้ง สอง ใบเลยนะครับ